ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel อยากเชิญชวนท่านผู้ฟัง ก่อนนอนทุกคืน สละเวลาสัก5 นาที เพื่อเพิ่มบุญบารมีที่เราทำได้ง่ายๆ ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำ ทำแล้วดีชีวิตจะเจริญ การแผ่เมตตาเป็นสิ่งที่โบราณบัณฑิตทั้งหลาย ปฏิบัติต่อกันมาตามลำดับ เพราะเห็นประโยชน์ว่าการแผ่เมตตานี้ จะทำให้ผู้ปฏิบัติเป็นประจำมีจิตใจอ่อนโยน เยือกเย็นลงได้ และทำให้มองเห็นว่าการที่มนุษย์หวังดีต่อกันนั้น เป็นทางนำให้โลกเกิดสันติสุขได้ และเมื่อตัวเองได้รับความสุข แม้เพียงเล็กน้อย ก็ต้องการให้เพื่อนร่วมโลกได้รับความสุขอย่างนั้นบ้าง จึงได้แผ่กระแสจิตอันเยือกเย็น และอ่อนโยนนั้นไปยังผู้อื่น ผู้ได้รับเมตตาจิตนั้นแล้ว ก็จะพลอยมีจิตอ่อนโยน เยือกเย็น และได้พบกับความสุขทางใจไปด้วย ด้วยเหตุแห่งการแผ่เมตตาไปยังเพื่อนมนุษย์เช่นนี้ จึงทำให้มนุษย์และสัตว์อยู่ด้วยกัน ความมีน้ำใจที่ดีต่อกัน รักใคร่กันฉันพี่น้อง และหันหน้าเข้าหากัน ด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ทำให้อยู่กันด้วยความอบอุ่น ไว้วางใจกัน ปราศจากความระแวงกันและกัน เป็นเหตุให้ไม่เบียดเบียนกัน และจะอุดหนุนเกื้อกูลกันและกัน ด้วยน้ำใจที่เป็นกัลยาณมิตร การแผ่เมตตาท่านบอกว่า ให้ฝึกแผ่ให้ตนเองก่อน แล้วจึงแผ่ไปยังคนใกล้ชิด ซึ่งมีหลายคนมากครับ ที่ชอบแผ่เมตตา แต่ก็ไม่ค่อยเห็นจะมีใครที่แผ่เมตตาให้ตนเองก่อนเลยสักที ครูบาอาจารย์ท่านได้แนะนำว่าก่อนที่จะอุทิศบุญนั้น ให้ตั้งสติ หายใจลึกๆ ยาวๆ นึกถึงบุญกุศลที่เราได้ทำมา เท่าที่เราจำได้ ว่าเราได้ทำความดีอะไรมาบ้าง แล้วอธิษฐานจิตไว้ก่อน อธิษฐานจิตนั้นหมายความว่า ได้ตั้งสติสัมปชัญญะ เมื่อสำรวมกาย วาจา ใจ ได้ตั้งมั่นแล้ว จึงแผ่เมตตาไว้ในใจสักครู่หนึ่ง เมื่อเรามีเมตตาดีแล้ว ก็อุทิศส่วนกุศลให้แก่บิดามารดา ปู่ย่าตายาย เทวดาประจำตัว และเจ้ากรรมนายเวรของเรา ว่าเราได้บำเพ็ญอุทิศกุศลให้แล้ว ได้กุศลแล้ว และขออโหสิกรรม ตัวเราเองก็จะรู้สึกปลื้มปิติ ตื้นตันขึ้นมา ถ้าหากใครมีสมาธิพอ น้ำตาของท่านก็จะไหล ขนพองสยองเกล้า เป็นปิติเบื้องต้น ท่านผู้ฟังครับ การแผ่เมตตานั้น ต้องมีสมาธิก่อน มีพลังส่ง มีเมตตาในตัวเองก่อน แล้วก็แผ่อุทิศส่วนกุศลให้ผู้อื่น หากทำแบบนี้จะได้ผลมาก ทำบ่อยๆ วันละหลายๆครั้ง จนสภาวะจิตชิน เมื่อเป็นรากฐานบุญของตัวเอง และพร้อมที่จะส่งให้ผู้อื่นอยู่เสมอ ส่วนการกรวดน้ำนั้น เราควรเน้นการกรวดน้ำโดยใช้น้ำจริงๆ เพราะจะฝากพระแม่ธรณีให้เป็นทิพยานโดยตรง คอยตั้งใจทำและหมั่นทำเป็นประจำ เพราะก่อนชีวิตจะรุ่งเรือง มารมักจะมาสกัดกั้นทุกรูปแบบ ที่จะให้เราเลิกทำ แม้เราจะถูกกดดันด้วยเรื่องของการเงิน ปัญหาต่างๆมากมาย อย่างไรก็ขอให้อดทน อย่าท้อ ถ้าทำงานมีธุรกิจ ก็แผ่ให้ธุรกิจ บริวาร ลูกค้าที่มาติดต่อ แผ่ไปเลยครับ ให้ครอบคลุม กิจการงานของเราที่ทำ ให้เพื่อนร่วมงานด้วย ให้เจ้านายด้วย ทำทุกวันเป็นประจำ แค่สละเวลา เพื่อบุญกุศลของตัวเราเอง เพียง5 นาทีเราทำได้ครับ ครูบาอาจารย์ท่านว่า ถ้าแผ่เมตตาด้วยพลังงานจิตที่ดี ทำทุกอย่างที่เป็นบุญ จึงจะทำให้ชีวิตรุ่งเรืองเร็ว และขอพรอะไรก็สำเร็จ คำแผ่เมตตาสำหรับตนเอง น้อมจิตให้ตั้งมั่น ระลึกถึงคุณงามความดีของตนที่ทำมา กราบพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ กราบ3 ครั้ง กล่าวดังนี้ อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อหังนิทุโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากมาร อหังอภยาปัชโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกาย สุขใจ หลุดพ้นจากความทุกข์ภัยทั้งปวงเถิด ครูบาอาจารย์ท่านว่า การแผ่เมตตาให้ตัวเองนี้ ท่านให้ปฏิบัติโดยให้เหตุผลว่า เพื่อเป็นการเตรียมใจให้เกิดเมตตาที่แท้แก่ตนเอง โดยใช้วิธีให้ถือเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง ว่าตัวเองมีความปรารถนาสุข เกลียดทุกข์ กลัวตายฉันใด คนอื่น สัตว์อื่น เขาก็ย่อมรักสุข เกลียดทุกข์ กลัวตายฉันนั้นเหมือนกัน วิธีการอย่างนี้เรียกว่า เป็นการฝึกเอาใจเขามาใส่ใจเรา เมื่อเราเอาใจเขามาใส่ใจเราแล้ว ก็จะเกิดความเห็นอกเห็นใจ คนอื่น สัตว์อื่น ด้วยความรู้สึกที่เข้าถึง อกเขา อกเรา เมื่อแผ่เมตตาออกไป จิตก็จะมีความพร้อม ในการแผ่เมตตาออกไป อย่างเต็มเปี่ยม ไม่ใช่การแผ่เมตตาโดยสักแต่ว่าแผ่เพียงแต่ปากอีกต่อไป จากนั้นเราก็ตั้งจิตอธิษฐาน รำลึกถึงเพื่อนร่วมโลก อยากเห็นและให้ผู้อื่นรวมทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย มีความสุข โดยกล่าวแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลายดังนี้ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อภยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ถ้าใครมีเมตตาจิตเป็นประจำแล้ว ผู้นั้นก็จะอายุยืนด้วย มีลักษณะดีเด่นประจำตัว ใครๆก็ชอบเข้าใกล้ ทำให้เกิดความสงบสุข เพราะฉะนั้น เมตตาจิตนี้ จึงเป็นคำสอนที่ดีเลิศ ในพระพุทธศาสนาของเรา เป็นคำสอนที่เป็นไปเพื่อความมีใจกว้าง ไม่ถือเขาไม่ถือเรา เป็นคำสอนที่เป็นไปเพื่อความไม่เบียดเบียน เป็นหลักอวิหิงสา ในพระพุทธศาสนาของเรา เป็นคำสอนที่เป็นไปเพื่อภราดรภาพ คือเพื่อเป็นพี่เป็นน้องกัน เป็นคำสอนที่เป็นไปเพื่อมิตรภาพ คือเพื่อความเป็นเพื่อนกัน เป็นผู้รักใคร่กัน เป็นคำสอนที่เป็นไปเพื่อสันติภาพ คือเป็นไปเพื่อความสงบสุขของโลก เป็นคำสอนที่เป็นไปเพื่อมนุษยธรรม คือเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ท่านผู้ฟังครับ อันเมตตานี้ เราจะต้องสั่งสมให้เกิดขึ้น ถ้าไม่สั่งสมแล้ว เมตตาจิตนี้จะเกิดขึ้นลอยๆไม่ได้ ดังองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ในพระบาลีอันคุตตรนิกาย ว่าผู้แผ่เมตตาเป็นประจำ ย่อมได้รับอานิสงส์11 ประการดังต่อไปนี้ครับ ประการที่หนึ่ง เมื่อหลับก็จะเป็นสุข คือหลับสบาย หลับสนิท ไม่ทุรนทุราย และเมื่อไปต่างๆนานา ประการที่สอง ตื่นขึ้นมาก็เป็นสุข คือเมื่อตื่นขึ้นมา ก็สบายตัว สบายใจ หายอ่อนเพลีย ไม่มีอาการง่วงติดต่ออีก ประการที่สาม ไม่ฝันร้าย คือคนเจริญเมตตาจะฝันดี รู้สึกสบายใจในเรื่องที่ฝัน จะไม่ฝันเห็นสิ่งเลวร้าย ทำให้สะดุ้งตื่นกลางคัน หรือไม่ฝันหวาดเสียวต่างๆ ประการที่สี่ ทำให้เราเป็นที่รักของคนทั่วไป คือจะเป็นคนมีเสน่ห์ ไปที่ใด ก็ปราศจากศัตรูคิดร้าย แม้ผู้ไม่ชอบใจก็จะกลับมาชอบได้ ประการที่ห้า เป็นที่รักของอมนุษย์ทั่วไป คือแม้แต่สัตว์ต่างๆ ก็รักผู้แผ่เมตตา ไม่ขบกัดไม่ทำร้าย ทำให้ปลอดภัยจากเขี้ยวงาทุกชนิด ประการที่หก เทวดารักษาคุ้มครอง คือจะเดินทางไปไหนมาไหน เทวดาจะคุ้มครอง ให้ความปลอดภัยตลอดเวลา จะไม่ประสบอุปัทวภัยต่างๆ ทั้งทางบก ทางน้ำ และทางอากาศ ประการที่7 ไฟสาตรายาพิษ ไม่แพร่ผ่าน คือสิ่งเหล่านี้จะทำอันตรายไม่ได้ จะแคล้วคลาดปลอดภัย ประการที่8 จิตเป็นสมาธิเร็วขึ้น คือผู้แผ่เมตตาเป็นประจำ ถ้าทำสมาธิด้วยแล้ว จิตก็จะสงบนิ่งได้เร็ว หรือแม้แต่จะอ่านหนังสือ จะทำการงานอันใดก็ตาม จิตจะไม่ฟุ้งซ่าน ย่อมตั้งใจได้เร็ว ทำงานนั้นสำเร็จสมประสงค์ ประการที่9 หน้าตาผิวพรรณจะผ่องใส คือผู้มีเมตตาจิตเป็นประจำ หน้าตาและผิวพรรณจะมีน้ำมีนวล มีเสน่ห์เรียกความสนใจได้ จะดูอิ่มเอิบตลอดเวลา แม้จะมีอายุมาก แม้รูปร่างจะไม่สวยงาม แม้จะไม่ได้รับการแต่งเติมด้วยเครื่องสำอางใดๆ หน้าตาผิวพรรณก็ผ่องใส ดูน่าชื่นชมได้เสมอ ประการที่10 ไม่หลงเวลาตาย คือเวลาบางคนก่อนตาย จะเพ้ออย่างนั้นอย่างนี้ จำอะไรก็ไม่ได้ แม้แต่คนใกล้ชิด แต่หากเราเป็นผู้เจริญเมตตาเป็นประจำแล้ว ก็จะไม่หลงเพ้อละเมอ หรือโวยวายอย่างนั้นอย่างนี้ หรือไม่ดิ้นทุรนทุราย เป็นที่น่าเวทนาของผู้พบเห็น จะสิ้นใจอย่างสงบ เหมือนนอนหลับไปเฉยๆ และประการสุดท้าย เมื่อไม่อาจบรรลุธรรมชั้นสูง ย่อมเข้าถึงพรหมโลก คือผู้ที่เจริญเมตตาเป็นประจำ แม้จะไม่ได้บรรลุธรรมชั้นสูงขึ้นไปกว่านี้ ก็ย่อมจะไปบังเกิดในพรหมโลก อันเป็นที่เกิดของผู้ได้ฌาน ท่านผู้ฟังครับ การแผ่เมตตาเป็นการสวดมนต์ เพื่อทำให้จิตใจของเราสงบ บริสุทธิ์ ให้จิตตั้งมั่นในความปรารถนาดี ที่มีให้แก่ตนเองและผู้อื่น รวมถึงเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับสรรพสิ่งทั้งหลาย การแผ่เมตตามีคุณอนันต์ตามที่ได้กล่าวมาแล้ว เพราะฉะนั้น ผู้ประสงค์เป็นที่รัก เป็นที่นับถือของผู้คน หรือหวังความสุข ความสงบ ความเยือกเย็นแห่งจิต จึงควรได้แผ่เมตตากันดูเถิด สร้างเมตตาธรรมไว้ในใจ จะดีกว่ามานั่งเดือดร้อนใจด้วยไฟโกรธ ไฟริษยา อาฆาต อันจะนำตนให้เดินไปสู่อบายในภายหน้า น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำธรรมะดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศล ที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ